สวัสดีทุกคนนะคะ ไทยอ่ะร้อน รู้ว่าร้อนที่ไทยอ่ะร้อน ที่อเมริกานี่ก็ร้อนเหมือนกัน <laughs> ใครที่อยากรู้ว่าแล้วอเมริกาที่ว่าร้อนเนี่ยมันร้อนแค่ไหนยังไง คุณต้องไปฟังในคลิปที่โบ๊ทเล่าเอาไว้นะคะว่าอเมริการ้อนแค่ไหนนะ วันนี้โบ๊ทมีคำถามมาหนึ่งคำถามโบ๊ทอยากจะรู้ว่าคุณเนี่ยที่เข้ามาดูเข้ามาฟังโบ๊ทอยู่ตอนนี้นะคะ เคยหมายถึงว่าตอนนี้ไม่เป็นแล้ว หรือเป็นอยู่ณตอนนี้นะคะ คิดว่าตัวเองเนี่ยไม่เก่งในเรื่องอะไรก็ได้ ที่คิดว่าตัวเองอะไม่เก่งเลย ฉันไม่เก่งเลยป้าโอ๊ตเนี่ยเคยนะ แต่ตอนนี้ไม่คิดแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยป้าโอ๊ตเลิกคิดนานแล้วนะ การที่เราคิดว่าเราไม่เก่งอ่ะ มันมาจากที่เราไปมองคนอื่น แล้วเราก็เอาตัวเองอ่ะไปเปรียบเทียบ ถ้าใครปฏิเสธว่าหนูไม่ได้เปรียบเทียบเลยค่ะ อันนั้นน่ะหลอกตัวเองและหลอกคนอื่นด้วย แล้วก็หลอกตัวเองด้วย ถ้าเราคิดว่าเราไม่เก่งต้องเกิดจากการที่เราอ่ะไปเห็นใครที่เขาทำสิ่งหนึ่งสิ่งนั้น แล้วเราก็มองว่าเขาเก่งกว่าเรา เราก็เลยไม่เก่ง ถ้าไม่มีการเปรียบเทียบเลยอ่ะ ก็ต้องไม่มีการบอกว่าเก่งหรือไม่เก่ง ถูกไหมคะ ถูกไหม ใครบอกว่าไม่ถูกบ้าง <laughs> ก็แล้วแต่นะโป้โอ๊ตอะอยากจะบอกกับทุกคนนะคะ ที่คิดว่าตัวเองไม่เก่งเลยอะนะ ลองคิดแบบนี้ดู ถ้าคิดได้นะ ถ้าคิดไม่ได้ก็แล้วไป คิดว่าเราจะไม่มองคนอื่น แล้วก็เอามาคิดว่าเราไม่เก่ง แต่เราจะต้องมามองตัวเอง สำรวจตัวเองว่ามีอะไรบ้างที่เราทำได้ ดึงออกมาทำอะไรได้บ้าง แล้วแน่นอนคนหนึ่งคนเนี่ยสามารถจะทำอะไรได้ตั้งเยอะตั้งแยะ มีอะไรที่ทำแล้วทำได้ดี มีอะไรที่ทำแล้วชอบ แล้วก็จะทำให้มันดี หรือมีอะไรที่ทำได้ แต่ ไม่ได้อยากทำให้ดี มีอะไรที่ทำไม่ได้ แต่อยากที่จะทำได้ สิ่งที่ทำได้ก็ลิสมา นึกก็ได้ว่าทำอะไรได้บ้าง คุณลองคิดดูสิว่าไอ้สิ่งที่ฉันทำได้อะมันต้องมีใครที่ทำไม่ได้บ้างไหม หรือไม่มีเลยนึกไม่ออกทุกคนทำได้หมดเลย แล้วแต่ว่าคุณจะนึกนะ เอาตัวเองละกัน พอเรารู้ว่าเราทำสิ่งเหล่าต่างๆเหล่านี้ได้แล้วเนี่ย เราก็หยุดแค่ที่ฉันก็ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งนู้นได้ ถ้าเกิดคุณทำได้หลายอย่างเนี่ย คุณก็เก่งแล้วนะ เพราะว่าต้องมีใครที่เขาทำอย่างคุณไม่ได้นะ ถ้าเกิดว่าคุณมัวแต่ไปคิดว่าไอ้สิ่งที่ฉันทำได้ มีคนที่เขาทำได้เก่งกว่าฉันน่ะ บอกเลยว่าชาติเนี้ยคุณจะไม่มีความเก่งความดีในตัวเองเลย เพราะคุณน่ะคอยที่จะเอาสิ่งที่คุณทำได้ไปเปรียบเทียบและพูดถึงกับคนอื่นที่คุณมองว่าเขาทำได้ดีกว่าคุณไง ถ้าเราไม่พูดถึงคนอื่น เรามองแต่ตัวเรา เราก็ทำในสิ่งที่เราทำได้ แล้วเราก็มามองว่ามีอะไรอ่ะที่เราอยากจะทำให้ได้ดี แล้วเราลงมือทำให้มันได้ดีตามที่เราอยากได้หรือยังหรือเราบอกว่าฉันทำได้อะแต่ฉันทำให้มันดีขึ้นแล้วฉันจะต้องเหนื่อยมากคุณก็ต้องตอบตัวเองว่าแล้วคุณจะทำให้มันเหนื่อยมากไหมมันก็ต้องมีสาเหตุมีเหตุผลว่าทำไมถึงทำอีกในกล้องโอ๊ตตอนนี้โอ๊ตมีความรู้สึกว่ามันมืดนะเพราะว่าแดดมันออกนะแสงมันจะสลับไปสลับมานิดนึงนะโอ๊ตขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าโอ๊ตนั่งอยู่ใต้ต้นไม้แล้วแดดมาแดดหุบแสงมันก็เลยจะไม่สม่ำเสมอนะในเมื่อคุณคิดและหาเหตุผลมาให้ได้ว่าทำไมคุณถึงต้องทำสิ่งนั้นเพราะการกระทำทุกอย่างอ่ะป้าโอ๊ตอ่ะเชื่อว่าการกระทำทุกอย่างอ่ะมีเหตุที่เราต้องทำไม่ใช่อยู่ๆแบบจะทำขึ้นมาหรือมีอะไรที่แบบทำขึ้นมาโดยที่ไม่มีสาเหตุหรือไม่มีเหตุผลของการกระทำว่าทำไมฉันต้องทำไหมอย่างป้าโอ๊ตอ่ะไปทำงานทำไมต้องไปทำงานเพราะอยากได้ตังค์ถามว่า จริงๆแล้วอยากทำงานไหมไม่อยากทำงานแต่ถ้าไม่ทำงานมันก็ไม่มีตังค์ไงพอเราอยากได้ตังค์เราก็ต้องออกไปทำงานถึงแม้ว่าจะเป็นงานที่มันต้องใช้แรงงานไม่ได้ทำงานตามความรู้ที่มีก็ไม่เป็นไรเพราะว่าป้าโอ๊ตเลือกที่จะทำแบบนี้เหตุผลป้าโอ๊ตก็คือโอ๊ตไม่อยากทำงานที่จะต้องมีความรับผิดชอบเยอะๆแล้วเงินได้มาเล็กๆน้อยๆก็พอใจแล้วก็อันนี้คือเหตุผลของป้าโอ๊ตทำไมถึงไปทำงานแบบนี้อย่างเงี้ยยกตัวอย่างให้ฟังเมื่อคุณรู้แล้วว่าคุณทำอะไรอะไรได้บ้างเงี้ยแล้วคุณอยากที่จะทำสิ่งไหนให้ดีที่สุดเลยอ่ะคุณก็ทำแล้วก็ฝึกฝนทำให้มันเกิดความช่ำชองเกิดความชำนาญอ่ะคนอื่นๆน่ะหลายคนเขามองย้อนกลับมาที่คุณน่ะคุณก็เป็นคนเก่งในความคิดในสายตาของคนอื่นเหมือนกันนะแต่ตัวเองอ่ะกลับมองตัวเองว่าฉันไม่เก่งเพราะฉันไปมองคนอื่นคนนั้นน่ะแล้วฉันก็คิดว่าเขาเก่งซึ่งเขาอาจจะไม่ได้เก่งในสายตาคนอื่นก็ได้ยังไงคนทุกคนเก่งหมดค่ะถ้าเกิดว่าคุณทำให้มีความชำนาญให้มีความคล่องให้มีการพัฒนาในการที่จะทำสิ่งนั้นๆน่ะคุณก็เป็นคนเก่งในสายตาของคนอื่นๆเหมือนกันนะคะคุณอย่ามองตัวเองว่าตัวเองไม่เก่งไปก่อนถ้าตัวเองบอกตัวเองว่าฉันเป็นแบบนั้นน่ะก็จะเป็นแบบนั้นแหละเพราะว่าใจเราอ่ะมันคิดอยู่แบบนั้นตลอดเวลาไงไปแล้วขอบคุณทุกคนนะคะที่มาฟังป้าโอ๊ตหวังว่ามาฟังป้าโอ๊ตแล้วปรับเปลี่ยนความคิดรู้สึกดีขึ้นกว่าที่เคยเป็นนะถ้าเกิดว่าช่วยอะไรไม่ได้เลยก็ไม่เป็นไรนะไปละบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บาย